สวัสดีพี่น้องป่องป่ายดูว่ามะเขือขนสุกแล้วพี่น้อง ล้มแหละต้นล้มลงไป ที่พื้นเลยดูสิ เนี่ยสุกแล้ว มะเขือมะเขือขนหรือมะอึ นะคะไปตำใส่น้ำพริกกะปินะ อร่อย นี่เราจะพาไปชมกอไผ่ เดี๋ยวไปหาหน่อไม้กันว่ามันจะมีไหม หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะคะไปดูกัน ว่ามีไหมแบบเดินเดินเดี๋ยวเดินอ้อมไปทางนู้น นี่สวนนะคะ สวนหลังบ้านนะคะ <laughs> แวะชมดอกไม้ก่อน ดอกทองอุไร ฮะ พี่น้อง ดู นี่ ไม่มีใครมาเอาไปกินเลยเหรอเนี่ย โอ้ ไปเดินดูก่อนนะ ฮะ เต็มเลย เต็มเลยพี่น้อง เนี่ย นี่ดู อย่างนี้นะแกงอร่อยมากเลยนะ เนี่ย นู่นอันเบลอเบล่า <laughs> หน่อไม้นะจ๊ะหน่อไม้สดจากกอนะจ๊ะนู่น เห็นไหม ไปสับกันเลยดีกว่า <laughs> โอ้ ทุลักทุเลนิดหนึ่งนะ นี่ อ่อนอ่อน ชีวิตบ้านๆหาอยู่หากินแบบบ้านๆง่ายๆนะคะ กินง่ายอยู่ง่าย หน่อไม้นี่ ไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะคะ จะกินแกงเปิดหรือ จะต้มจืดก็ได้ หรือว่า จะไปทำหน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเนี่ยได้หมดเลยต้มจิ้มน้ำพริกก็อร่อยนะคะ มันมีความอร่อยในตัวอยู่แล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม กำลังขึ้นมาเลย กำลังงามเลยพี่น้องดู เห็นไหมนี่อันนึง ดูยอดตำลึงสิงามงาม ยอดตำลึงพี่น้อง สวยมากเลย เดี๋ยวขออนุญาตสับก่อนนะคะ มือเดียวเดี๋ยวมันสั่น เดี๋ยวพี่น้องจะเวียนหัวนะ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ เห็นไหมใหญ่มาก นี่หน้าแล้งนะยังไม่ถึงหน้าฝนนะ หน่อใหญ่มาก <laughs> สับยากนะ <laughs> กว่าจะได้ นี่ ดู มันใหญ่มาก อันนี้ปล่อยให้มันยาวนะ ยังไม่เอา นะ อีกอันหนึ่งเบลเลอร์เลย <laughs> ใหญ่มาก เอาไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเอา นี่เพื่อนๆ โอ้แค่นี้ก็กินไม่หมดแล้วเนี่ย เยอะแยะมากมาย หากอนี้ออกประจำเลย <laughs> ออกเยอะมากเหนื่อยเลยเอาโอเคนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า